เสร็จเรียบร้อย เมนูยำวุ้นเส้นใส่หมูสับ ใส่ฮอทดอก เปลี่ยนแนวนะคะ ไม่ได้กินขนมจีน กินยำวุ้นเส้นแทน อร่อย เผ็ดนะเจ๊แจ๊ด เผ็ดอยู่
กินกับข้าวพอดี
กินกับข้าวพอดี
เผ็ด
น้องกินรสค่อนข้างจัดนะ มายายจี๊ดมา เออ ถ้วยนี้ก็มียายจี๊ด กินข้าวก็กินได้อีกจ้า นี่ ยำวุ้นเส้นนะจ๊ะ แซ่บนัว บ่ได้ใส่น้ำปลาร้าหรอก ตอนแรกว่า เอ๊ะ สิใส่ เอ๊ะ ย้านผิดรสชาติก็เลยบ่ใส่ สิเฮ็ดห่อผักกะหลายเรื่องโพด ก็เลยลงเอยที่ยำวุ้นเส้นแล้วกัน แล้วน้องก็อยากกินผัก ที่เขาแดงๆ นี่ยายน้อง ใส่ซอสพริกนะคะ ตอนทำน้ำยำ แซ่บ ถ้าเผ็ดอยู่เลยนะยายแจ๊ดเนาะ ยายแจ๊ดก็กินเผ็ดเก่งอยู่
เอานะ ถ้ากินเปรี้ยวๆ นี่เผ็ดเลยล่ะ
ข้าว อันนี้ว่าลดละเด้ รสจัดจ้านดี ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ปังๆ เลิฟๆ นะคะทุกคน